งเฮงเฮงพาน้องกลับบ้านแล้วลูกไปเร็วๆ มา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  ไปเร็วๆไป ไป มาเร็วๆไปพากันน้องกลับบ้านแล้วไปเร็ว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  เร็ว กลับบ้านกันเร็วลูกมา ไปไปกลับบ้านแล้วแม่เอาข้าวให้กินแล้ว มาเร็วๆมาเร็วๆมาทำแม่มาทำแม่ มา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 ถังเงิน มาเด้อมาเด้อ มาทำแม่นี่มาทำแม่นี่ มาทำแม่นี่ มาเร็วๆยายไปแล้วนะ มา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  ทางดำเอ้ยมาเร็ว ทางดำทางดำ ไปไปไปกลับกันไปแล้วไปไป ไปเร็ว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  มาเด้อมาเด้อยายไปแล้วเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว มามามา มาทำไมนี่มาทำไมนี่ กลับละกลับละกลับละ พากันกลับละ <laughs> น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักไหม เหลืออีกสองตัว กระรอกเอ้ยมาไวๆมาลูกมา มาละ ไป ไปพากันไปลูกไป ชมคลิปเด็กๆน่ารักน่ารัก นี่ต้นทับทิม ต้นทับทิมมันกำลังงามเลยค่ะ เนี่ย ทับทิมกำลังงามเลยค่ะเนี่ย ปิดท้ายด้วยต้นทับทิมนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกๆท่านเลยจ้าขอบคุณมากมายเลยนะคะ